สวัสดีครับ มาดู Ford Focus คันนี้นะครับ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้นะครับ เบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ สีเดิมบางรอบคันนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ ไม่จมน้ำนะครับ เป็นตัวฮาร์ดแบ็กห้าประตู ภายในเบาะหนังนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สีโดยรวมสวยนะครับ สวยรอบคันนะครับ จะมีช่วงกันชนหน้านิดนึงนะครับ มีสีแตกลายงาครับ ไปเก็บชิ้นนี้ก็ประมาณ สองพัน บาท ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ อ่า มีสีแตก เก็บกันชนหน้าทั้งชิ้นนี่ประมาณ สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย ครับ นิดนึงครับ แต่สีหลักสวยนะครับ เดิมๆสวยๆครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คนี่ครับ พอร์ตเดิมนะครับ พอร์ตเดิมครับ ลึกๆ เอาไปใช้งานได้เลยครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบนะครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ ภายในสะอาดดูดีครับ เบาะหนังสีดำสมบูรณ์ครับ ไม่มีขาดเครื่องแน่นๆครับ นิ่มเลยสนใจมาดูมาทดลองขับได้นะครับ รถอยู่อำเภอบางปะหันอยุธยาครับ ล้อยางก็ยังพอได้อยู่นะครับ อ่า ไม่ล้นนะครับ เครื่องติดนิ่มๆนะครับ มาทดลองขับดูครับ